สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้มาส่งพลังงานดีๆนะคะ ก่อนไปทำงานอีกแล้วนะคะ สิบนาทีนะคะ มาส่งพลังงานดีๆให้เพื่อนๆนะคะ ใครเข้ามาทันไลฟ์นี้นะคะ กด สามสามสาม นะคะ เสียงชัดเจนสัญญาณชัดเจนนะคะ ส่งพลังงานบวกๆให้กันก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปทำงานนะคะ ก่อนที่จะไปทำกิจการการค้าใดๆนะคะ ลองมาฟังข้อความนี้นะคะ ข้อความแรนดอมนะคะ ในหัวข้อเทวดาประจำตัวนะคะ อยากสื่อสารเรื่องใดนะคะ เทวดาประจำตัวของคุณ อยากสื่อสารเรื่องใด กับคุณนะคะ ก็เป็นคลิปแรนดอมนะคะ มา แบบรวดเร็วนะคะ ก่อนไปทำงานนะคะ ใครเข้ามาแล้วชัดเจนนะคะ พิมพ์สามสามสาม คุณสนั่นสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะใบเตย สวัสดีค่ะ ชีวิตมีแต่ความโชคดีและโชคลาภสวัสดีค่ะ คุณจารุณี คุณพิมพ์ใจ คุณสุภัตตา สวัสดีค่ะ ชัดเจนไหมคะ ชัดเจนเข้ามาฟังเลยนะคะ วันนี้ใบเตยมาส่งพลังงานบวกๆตอนเช้านะคะ ก่อนที่จะไปทำงานนะคะ สิบนาที สิบห้านาทีที่มีค่านะคะ พอดีช่วงนี้ติดวงติดเวนะคะ ปกติใบเตยจะไลฟ์เต็ม stream เลย เป็น Pick a Card ฉบับเต็มนะคะใน YouTube แต่พอใบเตยเลิกดึกนะคะ ก็เลย มาทำไลฟ์นะคะใน Facebook Page นะคะ แล้วก็น่าจะใช้ไลฟ์ใน Facebook Page ลงใน YouTube ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาเจอกันในไลฟ์นี้นะคะ คุณสมศักดิ์สวัสดีค่ะ พี่พาลินดาสวัสดีค่ะ คุณเอื้อมเดือนสวัสดีค่ะ คุณสุภาวดี พี่อู๊ดสวัสดีค่ะ คุณกัญญาคุณกัญญาณัฐคุณน้องสวัสดีค่ะ มังกรฟ้าก็มาแล้วใบเตยตื่นตื่นสวัสดีค่ะ คุณจริตสวัสดีค่ะ มา เรามาเริ่มกันเลยนะคะ มารับพลังงานดีๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆไลค์ทุกๆแชร์ดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณกิตติพงศ์คุณสนั่นนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ คุณอมรรัตน์มาเยอะแล้วนะคะ ใครมาทันช่วงไหนรับพลังงานช่วงนั้นเลยนะคะ ขอทอยลูกเต๋าสักนิดนึงนะคะ วันนี้มีลูกเต๋ามาให้เล่นด้วยนะคะ มาเรามาดูพลังงานดีๆของเราก่อน ก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของ โอ้โห มีใครอยู่ในราศีพิจิกไหมคะป้าต้อยสวัสดีค่ะคุณมณีพรคุณจุนนะคะคุณพนิษอะไรสักอย่าง <laughs> เอาอีกแล้วอ่านชื่อไม่ถูกพิจิกนะคะธนูมีใครอยู่ในมีนพิจิกธนูไหมคะเกี่ยวข้องกับเลขเจ็ดเลขหกเลขเก้าเลขสองนะคะหรือมีใครใส่แว่นตาหรือเปล่านะคะมีรูปกุญแจมีรูปนาฬิกานะคะรูปลูกบอลนะคะมีดกับส้อมดอกไม้ไฟรูปดวงดาวเนาะแล้วก็ เอ บี ซี แล้วก็ก้างปลานะคะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เรา เอ่อเร่งรีบนะคะเป็นช่วงเวลาที่เรา มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเป้าหมายในชีวิตนะคะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราจะต้องทำโอ้สวัสดีน้องใบเตยไม่ได้มานานแล้วขอบคุณพี่นัทนิชา พี่มณีพรคุณพานุมาตร มามามานะคะคุณป๊อปปี้นะคะ สมใจคาถาเงินล้านสวัสดียามเช้าค่ะโอ้โหพลังงานก็ขึ้นมาเป็นรูปกุญแจนะคะแล้วก็เป็นรูปของความหวังนะเป็นรูปของความฝันวันนี้เลขมาด้วยเลขเก้าเลขหกเลขเจ็ดเลขสองนะคะ อาจจะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคุณนะเออนะคะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคุณอะไรอย่างนี้นะคะเราจะใช้สำรับไหนในการสแกนตัวเราเองวันนี้นะคะ สำรับนี้ก็แล้วกันนะคะหยิบมาตั้งแต่ช่วง ต้นคลิปคุณศิรัตน์คุณปุญญนุชสวัสดีค่ะ มามามา แชร์นะคะแชร์นะคะแชร์ไปยาวๆเลยค่ะคิดค่าครูนะคะคนละหนึ่งแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งใจคนละหนึ่งคอมเมนต์ <laughs> ขอเยอะไปไหมเนี่ยแม่หมอ แม่หมอขอเยอะไปไหมคะเนี่ย นิดนึงนะคะนิดนึงคุณแคทสวัสดีค่ะ คุณณฉัตรสวัสดีค่ะ ทะเบียนรถเหรอคะ ใบหวยเบาๆเนอะ อ่ะโอเค ใบแรกเราได้ The Magician นะคะว้าว Magician The Magician นะคะช่วงนี้เซนส์แรงนะคะแล้วก็บางท่านเนี่ยนะคะจะค่อนข้างที่จะได้ใช้ความรู้ความสามารถนะในการสื่อสารค่อนข้างเยอะนะคะ ช่วงนี้นะคะไปติดต่อไปเจรจาไปค้าไปขายเนี่ยประสบประสบความสำเร็จนะคะคุณภูปกรณ์ตากแดดหัวโทนสวัสดีค่ะ มามามา โอ้โหใบแรกดีนะ ดีงามเลยนะคะ เจ็ดดาบแสดงว่าเรามีความลับในใจอะไรสักอย่างอยู่กำลังคิดกำลังตึกตองหรือคุณคุณกำลังซุ่มรวยเงียบๆหรือเปล่าคะแชร์ให้เราจ้าพี่ยุ่งงานคิดถึงคิดถึงขอบคุณพี่นันทิชาขอบคุณนะคะคุณสุภลักษณ์สวัสดีค่ะขอให้มีพลังงานดีๆนะคะเข้ามาฟังย้อนหลังได้เลยค่ะสี่ถ้วยนะคะช่วงนี้อาจจะมีอาการเหนื่อยๆหน่ายๆนิดนึงนะคะ เหนื่อยหน่ายนิดนึงค่ะแต่เงินดีนะคะเงินดีเงินมาเป็นแปดเหรียญจ้าเลิศเลอ ใครมาวันนี้เงินเป็นแปดเหรียญนะคะ หาได้ใช้คล่องค่ะแต่อาการเหนื่อยๆเหนื่อยๆก็ยังมีบ้างนะคะหนึ่งไม้หนึ่งคทาใครรองานรอโอกาสเรื่องงานจะมีข่าวดีเรื่องงานเข้ามานะคะใครรอข่าวเรื่องงานเรื่องโอกาสเรื่องงานเนี่ยกำลังจะมีข่าวดีเข้ามานะใครรอคอยวีซ่าน่าจะได้รับข่าวดีค่ะรอมานานรอไม่มีกำหนดไม่รู้จุดหมายปลายทางน่าจะได้รับข่าวดีนะหรือใครยื่นสมัครงานไปนะคะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเนี่ยมีเกณฑ์ว่าจะได้นะคะใช้ทักษะคำพูดของคุณให้เป็นประโยชน์สูงสุดนะคะแล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะนะแล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ โอกาสเรื่องงานกำลังจะมาแล้วนะคะใครที่เข้าซ้ายจ่ายขวาในเรื่องของการเงินนะคะเหมือนหาแล้วไม่ค่อยได้เก็บเนี่ยช่วงนี้จะเริ่มเก็บออมอยู่มือมากขึ้นนะคะ เริ่มคิดเยอะขึ้นในเรื่องของการใช้จ่ายนะ การงานวุ่นวายอยู่นะคะงานหนักงานยุ่งอยู่นะแต่เราเองก็จะประสบความสำเร็จได้นะคะไม่ว่าจะเป็นงานที่คุณถนัดหรือไม่ถนัดก็ตามใบเตยเห็นชาวราศีที่เกี่ยวข้องกับธาตุดินพฤษภมังกรกันนะคะแล้วก็มีธาตุไฟธาตุลมมาด้วยนะคะธาตุน้ำมาประปรายแต่เด่นก็จะเป็นชาวธาตุดินเนาะประมาณนี้นะคะแต่การสื่อสารหรือคำพูดคำจาของคุณเนี่ยสามารถพลิกแพลงสถานการณ์ได้นะคะพูดอะไรได้แบบนั้นพูดเงินได้เงินพูดงานได้งานนะคะทักษะในการพูดของคุณเนี่ยสำคัญมากๆเพราะฉะนั้นนะคะก่อนที่เราจะไปที่ไหนก็ตามนะคะตื่นเช้ามาห้านาทีทองนะคะขอบคุณตัวเองก่อนนะคะขอบคุณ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 ที่ฉันยังมีลมหายใจขอบคุณการเงินการทองที่ไหลเข้ามาไม่ขาดสายขอบคุณที่ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองขอบคุณที่ฉันพูดเงินได้เงินขอบคุณที่ฉันพูดทองได้ทองพูดอะไรได้แบบนั้นได้ในสิ่งที่ฉันต้องการได้ในสิ่งที่ฉันปรารถนานะคะตอนเช้าตื่นขึ้นมาให้พูดกับตัวเองแบบนี้นะคะยืนมองตัวเองหน้ากระจกแล้วก็ยิ้มให้ตัวเองให้กำลังใจตัวเองด้วยนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาฟังในไลฟ์นี้หรือในคลิปนี้นะคะคุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเป็นคนที่มีศักยภาพเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองเป็นคนที่ มีความกล้ามีความเพียรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกเลยที่คุณต้องทำก็คือหนึ่งคุณต้องให้กำลังใจตัวเอง คุณต้องขอบคุณตัวเองในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือเรื่องที่ยิ่งใหญ่ก็ตามฝึกขอบคุณตัวเองบ่อยๆ แล้วคุณจะมีพลังงานดีๆมากขึ้นมากขึ้นในทุกๆวันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยชื่นชมตัวเองขอบคุณตัวเองค่ะ แล้วเราจะได้รับโอกาสดีๆ ได้รับพลังงานดีๆนะคะ พลังงานของแปดเหรียญคือพลังงานของคนที่มีความรู้ พลังงานของคนที่มีความสามารถ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง คุณภาพชีวิตของคุณเกิดจากตัวคุณนะคะ พัฒนาตัวเองในทุกๆวัน เราอาจจะไม่ได้เก่งตั้งแต่แรก แต่นะคะเราสามารถเรียนรู้พัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นไอเดียใหม่ๆ ความเฮงความปัง การหาเงินหาทองเนี่ยล้วนมาจากความสามารถของคุณนะคะ คุณอาจจะมีสเปคตั้งไว้ในใจ คุณอาจจะมีเป้าหมายตั้งไว้ในใจ มันอาจจะยังไม่ได้ประสบความสำเร็จในทันที แต่อยากจะบอกว่ามันจะค่อยๆสำเร็จทีละเรื่องนะคะ เป็นไปตามขั้นตามตอนทีละสเต็ปนะคะ เป็นไปตามความปรารถนาของคุณนั่นแหละ เพราะฉะนั้นความยิ่งใหญ่ของความฝันของจินตนาการของคุณหรือจิตใต้สำนึกของคุณหรือ power ของคุณอะล้วนจำเป็นและสำคัญนะคะ ในการที่คุณจะไปดึงดูดเอาสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานหรือแม้แต่ความสัมพันธ์ที่ดี ถ้าคุณมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ work แน่ๆ เราจะต้องอกหักอีกแน่ๆ เราจะต้องผิดหวังอีกแน่ๆ เราจะต้อง fail แน่ๆ มันก็จะเป็นแบบนั้นจริงๆ และในขณะเดียวกันถ้า sense เรามันบอกว่าเออใจเรามันบอกว่าโอ๊ยเงินเนี่ยหายากจังเลย หายากหาก็ยากเนี่ยเดี๋ยวก็มีรายจ่ายอีกแล้ว ห้ามบ่นนะคะ เมื่อไหร่ที่เราพร่ำบ่นเนี่ยการเงินการทองของเราเนี่ยมันจะเริ่มติดขัดทันที เพราะฉะนั้นพลังงานเรื่องการเงินเนี่ยสำคัญนะคะ ตัวคุณนี่แหละสำคัญที่สุดนะ อารมณ์ของคุณเบิกบาน จิตของคุณสงบ จิตของเราไม่ฟุ้งนะคะ จิตของเราไม่มัวหมองไม่สับสน จิตใสสะอาด คุณก็จะไปดึงดูดเงินดีๆนะคะ การเงินการทองดีๆเข้ามาในชีวิตคุณได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามวันไหนที่คุณรู้สึกหัวเสีย อารมณ์เสียหงุดหงิด อารมณ์ไม่ดี อารมณ์บ่จอยนะคะ หรือแม้แต่อารมณ์ขุ่นมัวนะคะ หรือแม้แต่ความโลภความอยากในบางอย่างเนี่ย การเงินก็จะไหลไหลเข้าน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปรับจูนอารมณ์ของเราให้ดี ไม่ต้องบ่นนะคะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราบ่นในเรื่องที่ไม่ดีเนี่ย มันก็เกิดขึ้นทันทีค่ะ เพราะว่า พลังอำนาจในการพูดของคุณนั้นศักดิ์สิทธิ์นะคะ คุณพูดอะไรคุณได้แบบนั้น คุณคิดอะไรคุณได้แบบนั้น คุณบ่นว่าคุณจนคุณก็จะจน เออ นะคะ คุณบ่นว่าคุณไม่มีคุณก็ไม่มี แต่ถ้าคุณบ่นว่าเฮ้ย เงินหาง่ายนะ ฉันหาเงินได้ง่ายๆสบายๆนะ พอฉันหาเงินได้แล้ว ฉันจะเอาไปทำบุญ ฉันจะเอาไปช่วยเหลือสังคม ฉันจะแบ่งดูแลบิดามารดาของฉันด้วย อะไรอย่างเงี้ย คือเราพูดในเชิงบวก มีทัศนคติที่ดีในเรื่องของเงิน ในเรื่องของความสัมพันธ์ ในเรื่องของการงาน แน่นอนเลยนะคะ ว่าไหลมาเทมาไม่ขาดสายแน่นอน เพราะฉะนั้นคำพูดของคำจาเออของเราเนี่ยมันมีผล อ่าอารมณ์ของเราเนี่ยมันมีผลกับเรื่องเงินเรื่องงานของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย งานเนี่ยวุ่นวายอยู่ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานน้อยนะคะ งานที่ถนัดหรือไม่ถนัดก็ตามนะคะ คุณเนี่ยนะคะสามารถทำได้ทำได้ดีมากๆด้วยทำได้แบบเลิศด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือให้กำลังใจตัวเองนะ เวลาที่เราทำเรื่องเล็กๆน้อยๆสำเร็จนะคะ ให้ขอบคุณตัวเองด้วย ฝึกขอบคุณตัวเองด้วยนะคะ เราอาจจะไปแบบชื่นชมคนอื่น รู้สึกว่าเออคนอื่นเขาเก่งจังเลยเนี่ยเขาเยี่ยมยอดจังเลยเนี่ยคุณก็ลืมมองมาจุดจุดหนึ่งที่เป็นตัวคุณ คุณก็เก่งเหมือนกัน คุณก็ยอดเยี่ยมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ชื่นชมตัวเองก่อนนะคะ โอเคเรามาดูอีกสี่ใบค่ะ เทวดาประจำตัวของคุณอยากจะสื่อสารเรื่องใดกับคุณ ไพ่ขึ้นมานะคะเป็นสิบไม้ค่ะ ไพ่ขึ้นมาเป็น Three of Wands นะคะโอ้ยงานเฮงงานปังงานเวอร์วังอลังการมากนะคะอุ้ยหนึ่งเหรียญ มีใครเคยขอเรื่องโชคเรื่องลาภไหมคะโอ้โห มันอาจจะยังไม่ได้มาในทันทีนะเทวดาประจำตัวของคุณสื่อสารกับคุณไว้อย่างนี้นะคะ เหรียญเบลเลอร์เนี่ยไข่ที่กำลังแตกออกเนี่ยนะ เออไข่ที่กำลังแตกออกเนี่ยไข่ใบใหญ่ใบโตด้วยนะเนี่ยโชคลาภเงินทองนะคะเนี่ยงานมันเป็นมันเป็นสิบไม้แน่นอนว่างานหนักแน่นอนนะคะไม่ต้องห่วงงานเยอะงานมาหลายทางมากคุณจะไม่ค่อยว่างคุณจะไม่ค่อยมีเวลาไปเล่นไปโฟกัสเรื่องอื่นเท่าที่ควรเพราะว่าชีวิตติดงานเลยค่ะช่วงนี้งานเยอะมากแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์สื่อสารกับคุณนะคะบอกว่าเนี่ยไองานเยอะก็จริงนะงานเยอะก็จริงแต่มันมาพร้อมกับเงินก้อนใหญ่ บางคนจะมีโชคมีลาภบางคนหาเงินได้หาเงินได้ค่อนข้างคล่องตัวในช่วงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินหาได้ง่ายๆสบายๆท่องไว้เลยค่ะ เงินหาได้สบายๆแล้วทุกวันนะคะ ให้คุณขอบคุณทุกๆอย่างทุกๆเม็ดเงินที่คุณได้ใช้นะคุณใช้คุณใช้เงินซื้ออะไรบ้างในแต่ละวันคุณลองมา ขอบคุณดูนะตื่นเช้ามาเราซื้อแหละนะคะซื้อน้ำซื้อกาแฟกาแฟซื้อของกินเนี่ย ขอบคุณก่อนนะคะกินแล้วก็ขอบคุณซะนะคะพลังงานของการให้พลังงานของการขอบคุณอ่ะมันทำให้เราได้รับมากขึ้นเนี่ยมันเป็นหนึ่งเหรียญคุณจะได้รับมากขึ้นกว่าเดิมมากกว่าที่คุณให้ออกไปซะอีกการที่คุณได้ให้นะคะช่วยเหลือ อาจจะเป็นปัจจัยเล็กๆน้อยๆที่เราช่วยเหลือผู้อื่นนะคะใบเตยเชื่อว่าเพื่อนๆในไลฟ์นี้หรือในคลิปนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีน้ำใจแล้วก็ชอบทำบุญทำทานนะคะจิตเป็นกุศลนะคะค่อนข้างที่จะชอบช่วยเหลือคนแล้วการที่เราให้ออกไปโดยที่เราไม่ได้คาดหวังอะไรอ่ะเราจะได้รับกลับมาแบบยิ่งใหญ่เวอร์วังอลังการมากนะคะ เออนะคะ คุณจะได้รับมาแบบเวอร์วังอลังการนะคะ มันเป็นเงินก้อนนะ บางคนเนี่ยปิดการขายได้ บางคนเนี่ย ต่อยอดธุรกิจการงานการเงินได้ แต่บอกเลยว่างานหนักจริงช่วงนี้คุณแทบจะไม่มีเวลาพักเลยล่ะ เพราะว่าแปดเหรียญหนึ่งเหรียญสองเหรียญออกมา บางคนเนี่ยวางแผนซื้อของชิ้นใหญ่ซื้อบ้านซื้อรถ ซื้อที่ดิน ซื้อของชิ้นใหญ่ๆ ซึ่งคุณก็จะได้มันนะ เทวดาประจำตัวของคุณบอกว่า คุณได้แน่นอน เออ ได้ช้าแต่ได้ชัวร์ มันอาจจะช้าไม่ทันใจนะ บอกเลยว่าบางทีคุณเฟล คุณคิดว่าเฮ้ยมันจะได้หรือเปล่า เฮ้ยหรือมันจะไม่ได้วะ หรือว่ามันอาจจะได้อยู่แต่มันได้ช้าหรือเปล่า เทวดาประจำตัวของคุณเนี่ยสื่อสารกับคุณว่าอะไรที่คุณตั้งเป้าไว้เนี่ยนะคะ ที่มันเป็นเป้าหมายในชีวิตคุณเนี่ย คุณได้แน่นอน คุณไม่ต้องห่วง คุณได้แน่ๆนะคะ คุณได้แน่ๆ มันอาจจะช้าแหละ แต่คุณได้แน่นอน เนี่ยนะ สิ่งที่คุณตั้งเป้าไว้ แต่คุณต้องทำ คุณต้องทำหนักนะ มันไม่มีอะไรที่แบบว่าได้มาแบบว่า โดยที่คุณไม่ได้พยายาม ถ้าคุณพยายามแล้วคุณรอได้เนี่ย คุณได้สิ่งนั้นแน่นอนนะคะ มันอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของโชคลาภ เออ มันอาจจะมาในรูปแบบของงานพิเศษที่คุณทำแล้วมันต่อยอดเรื่องเงินเรื่องธุรกิจให้คุณได้ นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ถ้าคุณตั้งใจว่าคุณอยากจะได้ คุณอยากจะมี คุณอยากจะเป็นอะไร คุณได้สิทธิ์นั้นทันทีนะคะ คุณได้สิทธิ์นั้นทันที แล้วคุณมีสิทธิ์ที่จะมีที่จะเป็นที่จะร่ำที่จะรวยนะคะ ที่จะสวยงามที่จะเลิศเลอ perfect ที่สุดในทุกๆเรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ท่านอยากจะบอกกับคุณก็คือ ให้คุณเนี่ยขอบคุณตัวเอง รักตัวเองมากๆ คุณอะโคตรเก่งโคตรเจ๋งเลยคุณรู้ตัวไหมนะคะ ในทุกๆเรื่องในทุกๆอย่างที่เป็นคุณหรือทุกอย่างที่เป็นตัวตนของคุณเนี่ย มันเจ๋งมากๆ มันเก่งมากๆ เราพัฒนาตัวเองได้ทุกๆวัน แล้วคุณเป็นนักพัฒนาอยู่แล้ว เป็นนักคิดอยู่แล้วนะคะ แล้วคุณเป็นคนที่ใจดีมีเมตตาชอบช่วยเหลือคนอยู่แล้วอะไรดีๆอ่ะที่คุณทำเอาไว้เนี่ยล้วนส่งผลในด้านบวกกับคุณนะคะนะล้วนส่งผลในด้านบวกกับคุณนะคะ บุญหนุนนำให้คุณไปเจอสิ่งดีๆแน่นอน บุญวาสนาเนี่ยไม่ได้มาจากอดีตชาติหรอกนะคะ ชาติภพนี้แหละที่คุณสร้างนะ อะไรในอดีตที่มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีก็ให้อภัยตัวเองซะนะคะ ให้อภัยตัวเองแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่นะ เราเป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดได้ในทุกๆวันพัฒนาตัวเองได้นะ เรื่องที่มันขืนขมขมขืนใจ เรื่องที่มันผิดหวัง เรื่องที่เราโดนทำร้ายจิตใจ เรื่องที่มันไม่ คือคิดถึงแล้วมันทุกข์ใจทุกอย่างนะคะ ให้อภัยตัวเองนะคะ แล้วเริ่มต้นเป็นคุณในเวอร์ชั่นที่คุณอยากจะเป็นจริงๆ เราจะไม่ไปโฟกัสนะคะ สิ่งที่เราไม่ต้องการนะ อะไรที่คุณไม่ต้องการความสัมพันธ์ที่ไม่ตอบโจทย์ การเงินการทองที่ติดลบ หรืองานที่คุณไม่ได้ชอบ อะไรก็ตามที่คุณไม่ชอบ เราจะไม่มองแล้วนะ นับจากวันนี้เป็นต้นไปนะคะ มองสิ่งที่คุณอยากจะมีอยากจะเป็นอยากจะได้เท่านั้นนะคะมองสิ่งที่เราต้องการเท่านั้น โฟกัสสิ่งที่คุณปรารถนาที่จะมีที่จะเป็นเท่านั้น อะไรที่มันไม่ใช่อะไรที่เราไม่ชอบ ปิดสวิตช์แล้ว แล้วเขี่ยออกไปจากชีวิตคุณซะนะคะเขี่ยออกไปจากชีวิตคุณซะแล้วคุณเริ่มเป็นคุณในเวอร์ชั่นที่คุณอยากจะเป็นจริงๆนะไม่ใช่ว่าใครมาบังคับให้คุณเป็นคนนั้นคนนี้คุณต้องเป็นคุณเลือกที่จะเป็นตัวคุณในเวอร์ชั่นที่คุณอยากจะเป็นได้นะคะนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากไกด์แล้วก็อยากจะนำทางคุณวันนี้ค่อนข้างดีนะทุกๆการเริ่มต้นทุกๆความพยายามทุกๆความตั้งใจทุกๆความอดทนนะคะผลผลิตล้วนเติบโตและงดงามบางสิ่งบางอย่างอาจจะยังไม่ได้ในทันทีมีจังหวะมีเวลาที่ต้องรอ แต่สิ่งที่คุณรอนะคะสิ่งที่คุณคาดหวังสิ่งที่คุณตั้งเป้าเอาไว้มันได้แน่ๆมันได้ชัวร์ๆคุณจะต้องมั่นใจในตัวเอง คุณทำได้และคุณทำได้ดีด้วย สิ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ชอบปิดสวิตช์แล้วเขี่ยออกไปซะ ต่อจากนี้ไปตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปมองในสิ่งที่เราต้องการเท่านั้นนะคะแล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะแม้แต่อาหารบางอย่างที่เราไม่ได้อยากจะกินนะคะรู้จักปฏิเสธในสิ่งที่คุณไม่ชอบนะ อาหารบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบนะเราเบื่อเราก็ไม่ต้องกินแค่นั้นแหละนะคะไปโฟกัสที่สิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราอยากสิ่งที่เราอยากจะมีอยากจะเป็นแค่นั้นพอนะคะวันนี้นะคะพิมพ์สิบ สิบ สิบรับพลังงานดีๆนะคะก่อนที่ใบเตยจะปิดไลฟ์นะคะ พิมพ์สิบ สิบ สิบรับพลังงานดีๆนะคะทุกอย่างที่คุณทำทุกสิ่งที่คุณพยายามตัวตนที่คุณอยากจะมีอยากจะเป็นคุณเป็นได้คุณมีได้นะคะคุณเป็นได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามคุณทำได้ทั้งทั้งหมดนั่นแหละนะคะอ่ะพิมพ์สิบ สิบ สิบรับพลังงานของการเริ่มต้นเป็นคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะคะรับพลังงานของความสำเร็จรับพลังงานของเงินของทองนะคะนะความรู้ความสามารถที่มีต่อยอดเป็นเงินเป็นทองได้นะรับเงินมากกว่าสามช่องทางไปเลยค่ะวันนี้นะคะ รับเงินมากกว่าสามช่องทางไปเลยนะคะโอเควันนี้ส่งพลังงานให้ทุกๆท่านแบบโอ้โหคุกกลุ่นเข้มข้นอลังการเวอร์วังมากนะคะแม่หมอแบบว่า <laughs> จริงจังมากเกินเบอร์นะคะโอเค ก็เดี๋ยวใบเตยก็คงจะไปทำงานแล้วนะคะขอให้พี่ๆทุกๆท่านเนี่ยมีความสุขนะคะก็คงจะเอาไลฟ์นี้ไปลงในใน YouTube ด้วยนะคะเอาไลฟ์นี้ไปลงใน YouTube ด้วยโอเคค่ะขอให้ทุกๆท่านมีความสุขนะคะในการทำงานนะคะแล้วก็คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังสมปรารถนาทุกๆประการนะคะคุณมีสิทธิ์ที่จะมีที่จะเป็นคุณมีสิทธิ์ได้ในสิ่งที่คุณต้องการนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขตั้งแต่วันนี้อนุญาตให้ตัวเองได้ในสิ่งที่ควรได้ตั้งแต่วันนี้นะคะอย่าไปปิดกั้นตัวเองอย่าไปคิดว่าตัวเองไม่คู่ควรคุณคู่ควรกับสิ่งที่คุณต้องการนั่นแหละนะคะขอให้คุณโชคดีและมีความสุขนะคะเจอกับใบเตยคลิปหน้านะคะไลฟ์หน้านะคะใครที่เลื่อนมาเจอด้วยความบังเอิญขอให้มีพลังงานดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ มีความสุขในการทำงานและขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆการกดใจ ทุกๆการกดไลค์ กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ